นะคะ คุณวรุตรุ่งขำคุณแชมป์พร้อมอยู่ในสายค่ะ คุณแชมป์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะ มาติดตามกันหน่อยเห็นอุ้ยเช้านี้ราคาทองคำที่สมาคมค้าทองคำประกาศลงไปตั้ง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำลบไปนะคะ อันนี้ดูปัจจัยที่เกิดขึ้นที่มันมีผลต่อราคาทองเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างที่น่าสนใจค่ะ
ครับ ถ้าถ้าเราดูตัว Gold Spot นะครับ ต้องบอกว่า Gold Spot หรือราคาทองคำตลาดโลกค่อนข้างนิ่งครับ แต่ว่าถ้าเรามา
อืม
ดูในส่วนของปัจจัยภายในประเทศของไทยเอง เราพบครับคุณเตยว่าค่าเงินบาทมีการแข็งค่าค่อนข้างมาก
ค่ะ
หลังจากนายกรัฐ
เร็วเลยนะเออ เร็วด้วย อันนี้คือรับเรื่องของเปิดประเทศใช่ไหมคะ ถึงได้แข็งค่าแบบนี้เมื่อคืน เห็นภาพเห็นบอกว่ารับเรื่องนายกแถลงการณ์นะคะ คุณแชมป์
ใช่เลยครับ จริงๆแข็งค่าตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็พอมาช่วงเช้าวันนี้เนี่ย มีการขยับขึ้นของทิศทางตลาดหุ้นของไทยด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ค่าเงินบาทมีการแข็งค่าเร็วขึ้นจากช่วงเมื่อคืนนี้
ค่ะ
วันนี้เนี่ยรวมๆแล้วก็แข็งค่าขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ สตางค์นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ทิศทางดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่กลับมากดดันราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศ เพราะว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับ พอนำไปคูณกับตัว Gold Spot ก็ทำให้ผลคูณหรือราคาที่ออกมาเนี่ยได้ได้ลดลงนะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันในส่วนของราคาทองคำในประเทศนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของตัวราคาทองคำ Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศนะครับ แม้ว่าจะมีสัญญาณของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แต่
ค่ะ
ทองคำ Gold Spot ก็ยังได้รับแรงกดดันจากทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีครับ มีการทะยานขึ้นเหนือระดับ
ค่ะ
หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งบอนด์ยิลด์อายุ สิบ ปีที่ให้ผลตอบแทนเหนือระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับ ที่สะท้อนให้เห็นว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนก็มีสัญญาณของการขยับแล้วก็เร่งตัวขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งบอนด์ยิลด์ที่เร่งตัวขึ้นครับ มาจากความเสี่ยงที่รัฐบาลสหรัฐเองอาจจะไม่สามารถขยายในส่วนของเพดานหนี้สาธารณะออกไปได้ไกลมากนักนะครับ ก็เลยทำให้มีความเสี่ยงที่จะจ่ายดอกเบี้ยหรือว่าจ่ายในส่วนของเงินต้นสำหรับพันธบัตรที่หมดอายุลงนะครับ
ค่ะ
สัญญาณดังกล่าวก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปเร่งให้ดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนขยับหรือว่าดีดตัวขึ้น ก็เลยกลับมาเป็นปัจจัยที่กดดันในส่วนของตัวราคาทองคำ นอกจากนี้ ประเด็นเกี่ยวกับเงินเฟ้อครับคุณเตยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ตลาดยัง้คงต้องจับตาเพิ่มเติม
ค่ะ โอ พูดถึงกันเยอะมากเลยนะคะเอ่อนักวิเคราะห์ทางหุ้นก็มองเป็นปัจจัยหลักเลยทั่วโลกก็เช่นเดียวกันนะคะ บ้านเราถ้าไม่มีไม่มีเรื่องนายกเปิดประเทศเมื่อคืนนี้ก็น่าจะเป็นภาพสีแดงได้เหมือนกันนะ เพราะว่าปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อที่เขาพูดถึงกันนะคุณแชมป์ อืม
ใช่ครับทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับล้วนแล้วแต่ปรับฐานลงมาค่อนข้างชัดเจนครับคุณเตยสวนทางกับราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่ทะยานขึ้นเพราะว่าเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นตามราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่
ค่ะ ค่ะ
เร่งหรือทะยานขึ้นนะครับก็ทำให้หลายคนวิตกกังวลครับว่าการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศต่างๆอาจจะโต หรือว่าเร่งตัวขึ้นได้น้อยกว่าเงินเฟ้อที่ทะยานขึ้นนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นทำให้ธนาคารกลางสหรัฐจำเป็นที่จะต้องมีการเร่งในส่วนของการลดวงเงิน คิว อี ลงหรือว่าเร่งในส่วนของการปรับลดในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงด้วยเพื่อเป็นการควบคุมหรือว่ากดให้เงินเฟ้อไม่ได้เร่งตัวมากนักนะครับ สัญญาณดังกล่าวก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมักจะได้รับอานิสงส์เชิงบวกนะครับจากการทะยานหรือการปรับตัวขึ้นของเงินเฟ้อแต่เนื่องจากมีประเด็นเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็การถอนในส่วนของวงเงิน
ค่ะ ค่ะ
คิว อี เข้ามาเกี่ยวพันด้วยครับคุณเตยก็เลยทำให้ทองคำขยับขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ
ค่ะ อืม แล้วอย่างนี้ดูแล้วเนี่ยในภาพระยะสั้นจะเป็นทิศทางไหนยังไงอะคะคุณแชมป์
ครับ
ทองคำ
สำหรับระยะสั้นเลยนะครับเรามองว่าทองคำน่าจะมีรูปแบบของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวอยู่ในกรอบครับแต่ว่าถ้ามองในระยะกลางนะครับเรายังมองว่าทองคำเองน่าจะได้รับแรงกดดันจากแนวโน้มที่เฟดจะคุมเข้มนโยบายการเงินหรือว่าลดในส่วนของวงเงิน
ค่ะ
คิว อี ลงก็เลยทำให้ภาพในระยะกลางทองคำอาจจะมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางไซด์เวย์ดาวได้เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าราคาทองคำ
ค่ะ
rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นการปรับตัวขึ้นของทองคำเอ่อเป็นไปอย่างจำกัดหรือว่ายังไม่สามารถผ่านในส่วนของแนวต้านในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับวันนี้นะครับแนะนำว่าใครที่มีทองคำอยู่
ค่ะ
ให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายหรือลดการถือครองทองคำลงครับแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงก็ให้จุดในส่วนของการเข้าซื้อคืนไว้บริเวณ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าราคาทองคำเกิดดีดตัวหรือขยับขึ้นได้แรงนะครับจะมีต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถ้าราคาามารถผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับจะทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงลบเสียไปก็อาจจะทำให้โมเมนตัมของตัวราคาทองคำกลับมาเป็นบวกมากขึ้นแต่ว่าถ้ายังไม่ผ่าน
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ซึ่งเป็นกรอบการแกว่งตัวของ sideway down ในระยะกลาง ก็มีโอกาสที่ราคาจะแกว่งตัวหรือซึมตัวลงมาหากรอบแนวรับด้านล่างได้อีกครั้ง ทั้งนี้ถ้านักลงทุนจะเป็นลักษณะของการสะสมหรือเก็บทองคำเพิ่มเติมถือยาวหน่อยนะครับ
ค่ะ
เอ่อ YLG แนะนำว่าให้ดูแนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ถ้าราคาสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ในระดับดังกล่าวได้
อืม
สามารถเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งขึ้นหรือการ rebound ขึ้นของราคาทองคำในช่วงสั้นก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะ พอดีว่าถ้าบ้านเรามันก็จะมีเรื่องของค่าเงินบาทด้วย ที่คุณพดลกำลังจะฉายภาพว่าวันนี้ที่ใครที่เปิดดูสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำแล้วก็ลบไป สองร้อยห้าสิบ บาทนี่คือไอ้ค่าเงินบาทนี่ก็มีมีผลเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าฉะนั้นเนี่ยแวะมาถามถึงค่าเงินบาทหน่อยค่ะ เรามองเป็นระยะสั้นหรืออะไรคะสำหรับไอ้ค่าเงินบาทที่แข็งค่าณวันนี้ค่ะคุณพดล
ครับ สำหรับที่ทางค่าเงินบาทครับคุณเตยเรายังมองว่าได้รับปัจจัยหลักๆเลยนะครับมาจากการที่นายกส่งสัญญาณเกี่ยวกับการเปิดประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
ให้ในส่วนของกรอบ ด้านล่างนะครับสำหรับค่าเงินบาทเนี่ยเอาไว้ที่ระดับ สามสิบสามบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ถึงระดับ สามสิบสามบาทยี่สิบแปดสตางค์นะครับคิดว่าการแข็งค่าหรือการย่อตัวลงมาของเงินบาทน่าจะมีระดับดังกล่าวถือว่าเป็นจุดที่อาจจะทำให้การแข็งค่าต่อหรือการลงต่อของเงินบาทเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดแล้วนะครับแต่ในระยะสั้นๆเลยถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่าหรือว่า
ค่ะ
rebound ขึ้นไปนะครับยังไม่พ้นระดับ สามสิบสามบาทห้าสิบสี่ ถึงระดับ สามสิบสามบาทหกสิบสาม สตางค์ก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะกลับมาแข็งค่าหรือมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาหากรอบแนวรับด้านล่างได้เช่นเดียวกันครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เงินบาทณปัจจุบันเนี่ยแข็งค่ามา
ค่ะ อืม
ยี่สิบ สตางค์อยู่ประมาณ สามสิบสามบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์นะครับอาจจะต้องไปจับตาดูในส่วนของทิศทางของสกุลเงินในภูมิภาคเอเชียครับว่าจะมีสัญญาณเอ่อเป็นเป็นทิศทางใดนะครับเพราะว่าในส่วนของเงินบาท
ค่ะ
ถ้ามีสัญญาณของการแข็งค่าแค่ประเทศเดียวสวนทางกับสกุลเงินในภูมิภาคที่เริ่มมีสัญญาณทรงตัวหรือมีสัญญาณของการอ่อนค่าสวนทางกับดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีการลงหรือการแข็งค่าได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดเช่นเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ อืม เพราะเมื่อคืนนี้เอ่อดอลลาร์ก็แข็งค่าเหมือนกันใช่ไหมคะคุณพาดลเอ้ยคุณคุณคุณแชมป์ดูแล้วเนี่ย เมื่อคืนค่ะ
ใช่ครับ
เออ
ครับ
ก็สวนทางกันนะนะคะค่าสกุลเงินบ้านเรานี่คือเวลาอ่อนค่าก็อ่อนอ่อนมากกว่าเพื่อนนะถ้าติดตามดู <laughs> ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแต่เวลาแข็งค่านี่ก็ปุ๊บปั๊บนะคะ อันนี้ก็เลยต้องแนะนำนักลงทุนช่วงนี้ก็จะอาจจะผันผวนหน่อยอ่ะสุดท้ายที่มีอะไรอยากจะฝากไปถึงนักลงทุนทองคำบ้างไหมคะ YLG เชิญเลยค่ะ
ครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับยังแนะนำให้จับตาเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะสะท้อนเกี่ยวกับทิศทางเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า
ค่ะ
ซี พี ไอ จะประกาศในวันพุธนะครับดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ประกาศในวันพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มนะครับทั้งพุธและก็พฤหัสเอ่อหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีแล้วก็วันศุกร์ครับเป็นตัวเลขยอดค้าปลีกนะครับ
ค่ะ
ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการสินค้าและบริการในฝั่งสหรัฐนะครับถ้าตัวเลข
ค่ะ
ซี พี ไอ พี พี ไอ แล้วก็ตัวเลขค้าปลีกประจำเดือนกันยายนออกมาเร่งตัวขึ้นหรือว่าดีขึ้นนะครับก็น่าจะทำให้เงินเฟ้อทะยานหรือพุ่งได้ต่อเฟดเองก็มีโอกาสที่จะคุมเข้มนโยบายการเงินดอลลาร์มีโอกาสแข็งต่อบอนด์ยิลด์สิบปีมีโอกาสขึ้นต่อทองคำก็มีโอกาสย่อลงมานะครับแต่ว่าถ้าตัวเลขเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามคือไม่ได้เงินเฟ้อไม่ได้เร่งตัวขึ้นนะครับยอดค้าปลีกก็ไม่ได้ขายดีมากในช่วงเดือนกันยายนก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำ
ค่ะ
rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้นะครับสำหรับนักลงทุนในตลาด tfex นะครับพรุ่งนี้ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ตลาด tfex ปิดทำการก็อาจจะต้องวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบเพราะว่ามีตัวเลข ซี พี ไอ เปิดเผยมาในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนะครับแล้วก็นอกจากนี้เวลาประมาณตีหนึ่งของคืนวันพุธจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการ
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี เป็นการ เปิดเผย report การประชุมของการประชุมครั้งที่ผ่านมาด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำตลาดโลกเกิดความผันผวนหรือการแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวได้จากปัจจัยดังกล่าวเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ คุณแชมป์คะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราพูดคุยกับทาง YLG นะคะ คุณแชมป์วรุตรุ่งขำค่ะ ในมุมมองวันนี้นะคะ ก็จะ